มาดูสองเทคนิคนะครับในการ สร้างกลุ่มให้เชื่อมโยงไปยังเพจของเรานะครับ เทคนิคแรกก็คือในตัวของการทำแถบตรงนี้นะครับ เป็นเครดิตนะครับให้คนที่เข้ามาร่วมกลุ่มเนี่ยรู้ว่าใครเป็นเจ้าของกลุ่มหรือว่าเป็นแอดมินนะครับตรงนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ทำนะสภาพก็จะอยู่นี้ก็จะโล้นๆตรงนี้นะครับก็จะทำเป็นแถบบาร์ตรงนี้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการ สร้างกลุ่มนะครับ ก็คือให้สามารถที่จะใช้เพจในการเข้าร่วมได้นะครับ ตรงนี้เป็นเฟซธรรมดาหรือเป็นเพจก็ได้นะครับทีนี้ขั้นตอนนะครับ ก็จะต้องทำอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเปิดกลุ่มให้สามารถเป็นสมาชิกด้วยเพจได้นะครับ ก็ มาที่กลุ่มนะครับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ดูตรงนี้รูปกลมๆแล้วมันมีรูปคนเยอะๆตรงนี้คือสัญลักษณ์กลุ่มนะครับ มาที่กลุ่มตรงนี้แล้วก็เลือกกลุ่มที่เราเป็นแอดมินอยู่นะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่ากลุ่มตรงนี้ แล้วก็ เลือกการจัดการสมาชิกนะครับ ตรงนี้ โปรไฟล์และเพจก็คือให้เพจเข้าร่วมได้นะครับโปรไฟล์เท่านั้นหมายถึงว่าใช้เฟซส่วนตัวเท่านั้นเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็เลือกเป็นตรงนี้แล้วก็บันทึกไปนะครับอันนี้ผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ ตัว เพจของเราในการ เข้าได้ ทีนี้พอเราเ, เลือกเสร็จแล้วนะฮะมันยังไม่เป็นเพจนะฮะมันยังเป็นแบบเฟซส่วนตัวผมเข้าอยู่ อย่างที่สองที่ต้องทำนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือ เชื่อมโยงกลุ่มไปยังเพจของเรานะครับ ตรงนี้ก็มาที่กลุ่มเราเหมือนเดิมมาที่ตั้งค่ากลุ่มตรงซ้ายสุดล่างสุดนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงนี้น่าจะอยู่ล่างสุดตรงนี้ครับเพจที่ลิงก์แล้วตรงนี้นะครับเลือก อ่าเป็น White System ก็ถ้ากลุ่มเรานะครับเป็น เนื้อหาที่เกี่ยวกับเพจตัวไหนนะครับเช่นตัว Solar Cell นะครับเนื้อหาตรงนี้มันก็จะเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ แต่ว่าตัวคอนเทนต์กลุ่มตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับตัว White System ถ้าเรามีหลายเพจมีหลายกลุ่มนะครับก็ เลือกเชื่อมโยงให้ถูก เนื้อหาด้วยนะครับทีนี้พอเราเลือกเชื่อมโยงเสร็จแล้วลองกลับมาที่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเลือกนะครับ เป็นโพสต์โดยเพจหรือว่าโพสต์โดยส่วนตัวก็ได้ ทีนี้ตรงนี้มันสำคัญยังไงนะครับ คือถ้าเราโพสต์ขายของด้วยเฟซส่วนตัวนะครับ ตรงเนี้ยโพสต์ขายของนะครับ อ่า ตรงนี้คลิปเดียวกันนะครับ แต่ผมใช้เฟซส่วนตัวโพสต์นะครับ เนชานี่คือชื่อลูกชายนะครับ ใช้เฟซส่วนตัวโพสต์ อันนี้คือใช้เพจในการโพสต์คลิปคลิปเดียวกันนะครับ เวลาคนที่เขาจะเข้ามาหาหมายถึงว่าเข้ามาคุยกับผู้โพสต์เนี่ยเขาก็จะหาว่าใครเป็นคนโพสต์ ถ้าเป็นตัวเฟซส่วนตัวเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือว่าในแชทนะครับ แชทตรงเนี้ย
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาได้ที่เว็บดีดีดอทมี
ถ้าเป็นในมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าคนคนนั้นที่แชทมาหาเราเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะครับ นี่คือแชทนะครับแชทเฟซส่วนตัว ถ้าคนที่เขาทักมาหาเรานะครับ ไม่ได้เป็นเพื่อนเรา มันก็จะไม่ขึ้นในกล่องข้อความนะครับ นี่คือเป็นข้อเสียนะครับ ฉะนั้นเราใช้เป็นเพจจะดีกว่านะครับ ก็คือให้เขาทักเราผ่าน inbox ไปเลยนะครับ นี่คืออย่างแรกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ ต่อมาคือการทำแถบตรงนี้นะครับ เราทำไปแล้วสองขั้นตอนนะครับ ก็คือหนึ่งเปิดกลุ่มให้เป็นสมาชิกด้วยเพจได้ อย่างที่สองคือเชื่อมโยงกลุ่มยังเพจของเรา อย่างที่สามก็คือตั้งค่าผู้เกี่ยวข้องกลุ่มนะครับ อันนี้สุดท้ายเราจะทำแถบตรงนี้นะครับ จะทำแถบตรงนี้เป็นเครดิตนะครับ
แต่ปัญหาของการรดน้ำอย่างหนึ่งก็คือว่าบางทีเราต้องถือสายยางนะครับรดไปถ้าสวนเรามีเป็นไร่สองไร่เนี่ยถือสายยางรดคงไม่ไหวนะครับนั้นผมจึงรับติดตั้งตัวระบบการควบคุมนะครับ นี่ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยตัวทำงานนะครับผมก็ลองปิดฮะอ่าปิดไปเรียบร้อย นี่น้ำเป็นน้ำกลางสระนะครับผมจะลองเปิดน้ำก็จะมา มันจะดีเลย์นิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดปั๊มปั๊บเนี่ยน้ำมันกว่าจะระเบียงเข้าท่อก็สามารถที่จะสั่งปิดเปิดได้ อันนี้เป็นแอปปิดเปิดน้ำผ่านมือถือนะครับ นี่ก็เป็นคอร์สเรียนระบบน้ำนะครับ เรียนแล้วทำเองได้ไหมทำเองได้แน่นอนนะครับ
มาตรงตรงนี้ แล้วก็ปรับแต่งกลุ่มตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ผู้เกี่ยวข้องกับกลุ่มนะครับ ตรงนี้เปิดเลือกเป็นใครก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเฟซส่วนตัวหมดเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องการให้เครดิตเพจก็เลือกเป็นเพจนะครับ บันทึกไปปั๊บแล้วลองกลับมาที่หน้ากลุ่มหน้าแรกนะครับกลุ่มที่สร้างโดย White System บุกตลาดออนไลน์ ก็จะเป็นเครดิตให้กับเพจของเรานะครับ